Ferrari Purosangue สองพันยี่สิบหก สีส้มสุดเร้าใจคือนิยามใหม่ของคำว่า SUV ที่แท้จริงจากค่ายมาลำพองระดับโลกจากอิตาลีความพิเศษของ Purosangue ไม่ได้อยู่แค่ในชื่อเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงจิตวิญญาณของ Ferrari ที่ถูกถ่ายทอดผ่านรถยนต์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของแบรนด์รถสี่ประตูสี่ที่นั่งที่ยังคงเต็มเปี่ยมด้วยพลังสมรรถนะและความหรูหราแบบ Ferrari แท้ๆสีส้มที่เปล่งประกายบนตัวถังของ Purosangue ปี สองพันยี่สิบหก ดึงดูดสายตาทุกคู่ราวกับเป็นงานศิลปะบนล้อแม้จะเป็น SUV แต่เส้นสายของตัวรถกลับแฝงไว้ด้วยความโฉบเฉี่ยวคล้ายรถสปอร์ตคูเป้รูปทรงที่ลู่ลมแถมยังมีการออกแบบบอด้านหน้าอย่างดุดันให้ความรู้สึกดิบเฉียบ และแรงบันดาลใจจากสนามแข่งทุกมุมมองสีส้มที่ฉูดฉาดนี้ช่วยขับให้ทุกองค์ประกอบบนตัวรถยิ่งโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นช่องระบายอากาศสปอยเลอร์หรือเส้นแนวไหลที่เฉียบคม ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลัง วี สิบสอง ที่สร้างเสียงคำรามได้เร้าใจและมอบพละกำลังมากกว่า เจ็ดร้อย แรงม้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาไม่ถึง สาม ห้า วินาทีซึ่งถือว่าเร็วเหนือกว่ารถ SUV ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดระบบขับเคลื่อนสี่ล้อและช่วงล่างแบบ Active ช่วยให้รถควบคุมได้ง่ายแม้ในความเร็วสูงเข้าโค้งอย่างมั่นใจและให้การยึดเกาะที่น่าทึ่งนี่คือ SUV ที่ขับได้อย่างมันพอๆกับรถซูเปอร์คาร์ของ Ferrari เอง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะพบกับความหรูหราที่ผสานเทคโนโลยีและงานฝีมือระดับโลกอย่างลงตัวเบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และมีหน้าจอดิจิทัลคู่ที่แสดงข้อมูลต่างๆได้อย่างครบครันผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับความสะดวกสบายไม่แพ้กันด้วยพื้นที่กว้างขวางและเบาะนั่งที่ปรับได้อิสระสีส้มจากภายนอกยังถูกนำมาเล่นในห้องโดยสารผ่านลายเย็บและการตกแต่งบางจุด ทำให้ภายในรถดูสปอร์ตแต่ยังคงหรูหรา ประตูแบบเปิดย้อนทำให้การเข้าออกห้องโดยสารสะดวกและเสริมความพิเศษ ให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็มีพื้นที่ใช้งานจริงเรียกได้ว่านี่คือเฟอร์รารี่ที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงไม่ว่าจะเป็นขับไปทำงานหรือออกทริปกับครอบครัว Purosangue ก็ตอบโจทย์ทุกด้านโดยไม่ลดทอนเอกลักษณ์ความเป็นเฟอร์รารี่ Purosangue สองพันยี่สิบหก ในสีส้มคันนี้ไม่ได้เป็นแค่รถยนต์แต่มันคือบทกวีแห่งวิศวกรรมเป็นการรวมเอาความเร็วความหรูและความกล้าหาญในดีไซน์ไว้ในรถคันเดียวมันเปลี่ยนภาพจำเดิมๆของ SUV ให้กลายเป็นบางสิ่งที่น่าตื่นเต้นและเร้าใจทุกครั้งที่ได้ขับขี่ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงของ Ferrari หรือเพิ่งเริ่มต้นหลงใหลในความแรงนี่คือรถที่ไม่ควรมองข้าม เสียงคำรามของเครื่องยนต์พลังของการเร่งความสง่างามของดีไซน์และความโดดเด่นของสีส้มทั้งหมดนี้หลอมรวมกันเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม Purosangue สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่ก้าวใหม่ของ Ferrari แต่มันคือก้าวกระโดดที่ประกาศว่าแบรนด์นี้สามารถเป็นได้ทุกอย่างทั้งเร้าใจและใช้งานได้จริงในทุกวันของชีวิตคุณ